อิสราเอลเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เผชิญการประท้วงตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากรัฐบาลขวาจัดได้ผลักดันแผนปฏิรูประบบยุติธรรมเพื่อจำกัดอำนาจของศาลสูงสุดทำให้อิสราเอลตกอยู่ในวิกฤตประชาธิปไตยครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์และการประท้วงยังไม่น่าจะคลายความรุนแรงลงง่ายๆแม้ว่านายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลจะยอมถอยเพื่อลดแรงเสียดทาน
ואני אומר כאן ועכשיו, אסור שתהיה מלחמת אחים. אנחנו נמצאים בנתיב של התנגשות מסוכנת בחברה הישראלית. אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר שמסכן את האחדות הבסיסית בינינו. ומשבר כזה מחייב את כולנו לפעול באחריות.
การประท้วงใหญ่ของชาวอิสราเอลเปิดฉากขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับหลังจากนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูประกาศแผนปฏิรูประบบยุติธรรมท่ามกลางเสียงคัดค้านของกลุ่มผู้ประท้วงและพรรคการเมืองฝ่ายค้านเนื่องจากการปฏิรูปถูกมองว่าเป็นการทำลายระบบการตรวจสอบและถ่วงดุลตามระบอบประชาธิปไตย ขณะที่กลุ่มผู้สนับสนุนยืนยันว่าการปฏิรูประบบยุติธรรมมีความจำเป็นเพราะฝ่ายตุลาการของอิสราเอลกุมอำนาจในมือไว้มากจนเกินไป และการปฏิรูประบบยุติธรรมมีเป้าหมายเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายตุลาการให้มีอำนาจเท่าเทียมกันมากขึ้น สำหรับแผนปฏิรูปฉบับนี้เปิดทางให้สมาชิกสภานิติบัญญัติของอิสราเอลสามารถพลิกคำตัดสินของศาลสูงสุดได้ถ้าผ่านเสียงข้างมาก 61 เสียงจากทั้งหมด 120 เสียงนะครับนอกจากนี้ยังปรับแนวทางในการคัดเลือกคณะผู้พิพากษาศาลสูงสุดด้วยการมอบอำนาจให้นักการเมืองเป็นผู้แต่งตั้งด้วยครับ การประท้วงของประชาชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศรุนแรงมากขึ้นหลังจากผู้นำอิสราเอลสั่งปลดโยอาฟ กาแลนรัฐมนตรีกลาโหมหลังจากกาแลนเปิดการแถลงข่าวแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้าผลักดันแผนปฏิรูประบบยุติธรรม เนื่องจากความไม่พอใจต่อแนวคิดการยกเครื่องระบบยุติธรรมใหม่ทั้งหมดได้จุดกระแสต่อต้านการเข้ามารับใช้ชาติจนกระทบต่อความมั่นคงของอิสราเอลและอาจเปิดช่องให้ศัตรูฉวยโอกาสโจมตีได้นะครับ ความเคลื่อนไหวของมวลชนเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากกลุ่มผู้ประท้วงออกมาเรียกร้องให้เนทันยาฮูลาออกจากตำแหน่ง ขณะที่การผลักงานประท้วงของสหภาพแรงงานขนาดใหญ่ในอิสราเอลก็กระทบโดยตรงต่อการทำงานของสนามบินธนาคารและโรงพยาบาลทั่วประเทศด้วยครับ สำหรับเบนจามิน เนทันยาฮูหรือราชาบีบีวัย 73 ปี นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมานานถึง 15 ปี ขึ้นแท่นผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดของอิสราเอลนะครับ เขาถูกไต่สวนในข้อหาทุจริตและรับสินบนก้อนโตหลายข้อหา ถือเป็นการสั่งฟ้องคดีอาญาผู้นำประเทศที่อยู่ในตำแหน่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยครับ แนวคิดในการยกเครื่องระบบยุติธรรมของอิสราเอลในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ให้เขาหลุดพ้นจากการถูกดำเนินคดีและการตรวจสอบในวันข้างหน้าด้วย ขณะที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านของอิสราเอลออกมาขานรับการตัดสินใจของเนทันยาฮูและบอกว่าพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการเจรจาเพื่อวางแนวทางประนีประนอมต่อไปครับ
של ראש הממשלה נתניהו. אם החקיקה אכן תיעצר עצירה אמיתית ומוחלטת, אנחנו נכונים ללכת להידברות אצל נשיא המדינה.
שלי טל מירון,
ขณะที่การตัดสินใจระงับแผนปฏิรูปอาจจะลดแรงเสียดทานได้ไม่นานนะครับ
נגד.
เพราะมีสัญญาณจากกลุ่มผู้ประท้วงบางส่วนที่มองว่าเนทันยาฮูต้องการซื้อเวลาเท่านั้น และรัฐบาลอิสราเอลมีแนวโน้มจะหันมาผลักดันแผนปฏิรูปให้สำเร็จ ในการประชุมสภานิติบัญญัติสมัยหน้าในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้
And he's a liar, and he's going to continue doing what he planned to do all along. It would just be later this year. Nothing essentially changed.
It's not a victory at all. This struggle will have to continue. There's no victory at all here. Yeah.
ความวุ่นวายทางการเมืองในอิสราเอลอาจจะยังไม่จบลงง่ายๆครับ ถ้ารัฐบาลสับขาหลอกและเดินหน้าผลักดันแผนปฏิรูประบบยุติธรรมต่อไป